สวัสดีด้วยครับผมนะ ดึกๆแบบนี้นะครับรีวิวกันนะครับสำหรับ Fender ที่ทุกคนรอคอยนะครับก็คือ Fender Japan นี่เลย นะครับเป็นเขาเรียกว่า Floyd Rose ด้วยนะครับ ตัวนี้สวยมากๆนะครับ นี่เลยครับ อ่าให้ดูผม set up ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับนะอ่าบอกสเปคคร่าวๆนิดนึงแล้วกันนะครับนะตัวหลังนะครับเป็น DiMarzio เลยนะครับเป็นก็คือชุดปิกอัพเดิมๆเขาเลยนะครับของ Japan เขาเลย ถือว่าใช้ได้เลยล่ะ ไม่ธรรมดาหนึ่ง volume นะครับ มี สอง โทนนะครับอ่าแล้วก็ selector ห้าทางอยู่แล้วเนาะ ดีมากๆนะครับ Floyd Rose ดีมากๆ เป็นของ Gold Top เลยนะครับ G Gold Top โอ้โห โยกนี่แบบนิดเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวจะให้ดู นะครับนิดเดียว เห็นไหมครับ คือนิดเดียวนี่คือแบบมีเสียงเลยอ่ะนะครับนะ เนี่ยครับคือ Gold Top นี่ผมบอกตรงว่าเป็นคันโยกที่ผมชอบมากที่สุดแล้วเอาจริงนะผมผ่านกีตาร์มาเป็นร้อยๆตัวเนี่ย ผมทดสอบได้เลยว่า Gold Top เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Floyd Rose ที่เรียกว่าที่ผมประทับใจมากที่สุดคือ คือแล้วนิดเดียวครับ มันก็สามารถจะเป็นเสียงให้แล้ว บางอันอื่นนะคันโยกอันอื่นนะแบบแตะกว่าจะโอ้โหกว่าเสียงจะมาเนี่ยต้องแตะแบบว่าเยอะนะครับ อันนี้แบบคือแบบนิดเดียวอ่ะถ้าคุณเร่งเสียงแตะเนี่ยคือแบบว่ารู้เลยอ่ะ อ่ะสมมตินี้นะขออนุญาตเบาเสียง อ่ะอย่างนี้นะ เห็นไหมครับนี่คือคุณแตะนิดเดียวมันมาเลยนะครับเนี่ยบอกตรงว่าโคตรดีเอาจริงครับนะ confirm ได้เลยนะผมมีเนี่ย G Gold Top เนี่ยผมเก็บไว้หลายๆตัวเลยนะครับนะคือมันดีจริงๆนะครับนะคนโยกนะต้องยอมรับเลยว่า ของดีนะครับเห็นไหมครับของแท้เลยนะครับ G Gold Top แค่แค่คันโยกนี่คือก็กินขาดแล้วผมบอกได้เลยนะครับอ่าและนี้ครับก็ Japan เลยนี่เลยครับของแท้เลยนะครับ Japan ผมแกะมาแล้วมีมีรูปตอนแกะด้วยนะครับก็คือ body นะครับ body กับคอนี่คือชิ้นเดียวกันเลยเป็น Japan เหมือนกันมีรหัสเรียบร้อยเลยนะครับดูรูปได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูนะครับใครใครที่สนใจนะครับอ่าแล้วก็ อะไรอีกอะคอนะครับหูคอนี่เล่นง่ายมากๆนะครับนะแต่ก็จะมีตำหนิตรงนี้นิดหนึ่งนะครับนะน่าจะ น่าจะแบบว่า ทำมานิดนึงนะฮะอ่าตรงนี้นิดนึงถ้าไม่ซีเรียสนะเขาทำเรียบร้อยแล้วนะครับมันน่าจะบินบินนิดนึงนะครับเขาก็เลยแบบว่า เอามาแบบว่าแปะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้นะครับเนี่ยแค่นี้เองครับถ้าไม่ซีเรียสรับได้นะครับอ่าก็จัดไปได้นะแต่ว่าถ้าลื่นลูดปึ๊ดเนี่ยลื่นปึ๊ดเลยนะครับอ่าก็ทำมาเนียนแค่นั้นเองครับนอกนั้นไม่มีอะไรแล้วนะครับก็จะมีรอยตามการใช้งานเนาะอ่าตามการใช้งานแค่นั้นเองครับนะฮะ ไม่ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับประมาณนี้คอนี่ดีมากข้างหลังเนี่ยบอกได้เลยว่าเนี่ยครับดีมากๆสภาพโดยรวมนะผมให้สภาพโดยรวมนี่คือแบบว่า คือดีเลยอะนะคือเรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ up เลยใช้ได้เลยแหละ แล้วปิกอัพนี่ค่อนข้างจะกว้างนะ ใครๆก็ก็รู้อยู่แล้วนะ sing sing hum โอ้โห sing sing hum เป็นอะไรที่เรียกว่ากว้างอยู่แล้วนะครับนะเสียงโค้งเสียง clean นี่เรียกว่ามาเต็มๆกันอยู่แล้วได้หมดอะทุกแนว นะเสียงโค้งเสียง clean นะครับ เนี่ยคือมันได้หมดนะทั้งแบบว่า clean นะครับแล้วก็แบบว่า twang เนี่ยคือตามสไตล์ Fender เลยนะครับอ่ะลองที่ปิกอัพตัวกลาง คือตรงนี้บอกตามตรงว่า ถ้าไม่ได้ขายไม่เสียดายจริงคือมันจริงๆนะครับคือผมชอบมากเลยไอ้พวกแบบว่าคันโยกเอ่อที่เป็นแบบว่า G Go Top เนี่ยคือมันมันโอ้โหในราคาแบบเนี้ยแล้วได้ G Go Top G Go Top มันอยู่ในระดับแบบว่าถ้าคุณไปซื้อแยกเนี่ยนะครับมีมีหกเจ็ดพันได้เฉพาะเฉพาะนี่นะเฉพาะหย่องมันเนี่ยฮะเออมีหกเจ็ดพันหรือเผลอๆเนี่ยแบบดีๆรุ่นท็อปหน่อยโอ้โหเล่นกันเกือบหมื่นนะครับ G Go Top เนี่ยดีคือดีเลยอ่ะนะ เนี่ยนะ คือโยกได้อิสระเลยนะครับใช้ได้อ่ะต่อมาปิกอัพนะครับผสมนะครับระหว่าง DiMarzio กับตัวกลางนะ นะครับก็คือตามสไตล์ Fender คือมันใช้ได้หมดนะใช้ได้กว้างนะหน้าต่อมาตัวหลัง แล้วก็เหมือนเหมือนแบบว่าสไตล์แบบว่าแรงๆหน่อย ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้เลยไม่ธรรมดานะครับอ่ะนะครับต่อมาเป็นเสียงแบบว่าอ่าออกแนวแบบคล้นๆหน่อยอ่ะนะ คล้นๆนะ เฟดเฟิร์ดคอเคอร์ผมขันให้เรียบร้อยแล้วนะดูระนาบเฟดได้เลยเห็นไหมครับเป็นระนาบเดียวกันเลยเห็นไหมครับนะดูแล้ววิธีดูว่ามันตรงหรือไม่ตรงหรือว่ามันเรียบหรือไม่เรียบอะไรเงี้ยนะดูดูตรงแสงครับนะฮะคุณดูว่า เห็นไหมครับมันจะเป็นแบบว่าวิ่งวิ่งวิ่งเหมือนกันเลยเห็นไหมครับอ่าดูง่ายๆเลยครับบางทีเนี่ยผมเห็นบางคนไปส่องอย่างนี้นะครับถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าดูจริงเนี่ยเนี่ยอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะ เขาเรียกว่าอะไรดูตรงแสงมันจะมันจะง่ายนะเวลาดูดูแป๊บเดียวนะคือรู้เลยว่าอันนี้ตรงหรือไม่ตรงนะครับดูตรงแสงนะครับดูมันสะท้อนแสงก็รู้แล้วนะครับประมาณนี้เนาะอ่าประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคมาเสียงว่าเสียงแตกแตกคือเสียงแตกแตกนี่ก็ เอาอยู่เลยสบายโหนะดีมาซิโอสักอย่างนะตัวนงตัวหน้าถือว่าโอเคตอบโจทย์ สุดจริงนะใครที่แบบว่า เล่นแนวแนวพิเศษหรือว่าแนวแนวแบบสากๆหรือว่าแบบว่าคือมันได้หมดทุกแนวนะครับไอ้สากไม่สากอะไรพวกนี้มันมันอยู่ที่เราจะปรับ อี คิว ต่างๆเหล่านี้ด้วยเราจะปรับให้มันทุ้มกว่านี้ก็ได้ เห็นไหมถ้าเราลดแหลมมามันก็เป็นอย่างนี้ นะครับมันอยู่ที่การปรับ อี คิว ด้วยนะครับอ่ะโอเคนะครับผมอันดับต่อมาเป็นเสียงโซโล่กันบ้าง เฮ้ยไม่ธรรมดา โอ้โห คอนี่คือเล่นง่ายมากนะคอนี่ผมไม่ต้องดีดเลยนะเอาจริงๆผมผมไม่ไม่ต้องดีดเลย เอ๊ะมันคือเล่นง่าย คือกีตาร์เนี่ยถ้าเกิดไม่คุณไม่ต้องดีดเนี่ยนะครับนะมันคือมันง่ายอยู่แล้วนะครับอ่าเรื่องพวกนี้ตอบโจทย์เลยนะครับนะก็อันนี้เป็นรีวิวตอนดึกๆนะก็ขอแบบว่าสบายๆนะ relax relax นิดนึงแล้วกันเนาะ อาจจะไม่ได้ใส่เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรต้องขออภัยนะครับผมนะจริงๆแล้วเราต้องตั้งกล้องไว้อย่างนี้แล้วมันจะ pan มาตรงนี้นะครับวันนี้เราอัดกันด้วย POD นะครับขนาด POD รุ่นเก่านะฮะให้ดูนิดนึงเห็นไหมนี่ครับนี่อันนี้ของพี่ชายให้ set up ให้นะครับ อันนี้ขนาดเป็น POD รุ่นเก่ารุ่นน้าป๊อปใช้เลยในอัลบั้มแรกๆเลยนะครับนี่พี่ชายเขาบอกซื้อพร้อมกับน้าป๊อปเลยนะครับนี่ครับยังเสียงยังเสียงสมัยใหม่เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกีตาร์เนี่ยส่งไปดีแน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องห่วง Set up เปลี่ยนสายทั้งหมดแล้วนะครับนะตัวนี้นะไม่ต้องห่วงนะครับซื้อกับผมไปสายสนิมเนี่ยนะครับไม่ต้องห่วงไม่มีแน่นอนเราเราเปลี่ยนสายให้เลยอย่างดี set up อย่างดีครับผมนะแล้วก็คันยงคันโยกแล้วเรา set up ให้แบบว่าอย่างเนียนเลย โยกเห็นไหมโยกไม่รู้กี่ทีไม่มีเพี้ยนแน่นอนครับผมได้ เห็นไหมครับ เห็นไหมวัดเสียงได้เลยไม่มีเพี้ยนครับผมนะระดับ JUMBOH GUITAR FIRE set up แล้วเนี่ย โอ้โห ยังไงไม่ธรรมดาบอกแล้วนะครับนะโอเคครับผมนะโอ้โหรีวิวมาขนาดนี้มันต้องโดนใจใครบ้างแล้วล่ะนะครับนะหลายๆคนรอรีวิวตัวนี้ ถ้าแบบเต็มๆเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้นะครับแต่วันนี้แบบ soft ๆแต่วันนี้ก็ถือว่าไม่ soft หรอกนะฮะถือว่ารีวิวแบบว่า เขาเรียกว่าชัดเจนแล้วก็จัดเต็มเลยนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วตัวนี้มันเล่นง่ายมากเลยนะครับคือผมชอบคอด้านหลังมากๆนะครับคือบอกตรงๆว่า เอาจริงๆไม่ได้อยากขายเลย <laughs> จริงๆอ่ะถ้าพูดตรงๆนะเพราะว่าอะไรเพราะมันดี กีตาร์ตัวไหนถ้าเรารู้สึกว่าเราจับแล้วมันเข้ามืออ่ะแล้วมัน feeling อ่ะมันได้นะอย่างผมเนี่ยอันหนึ่งเลยเนี่ยผมชอบ Floyd Rose อยู่แล้ว นะสองคือผมชอบทรง Strat สามคือผมชอบ sing sing hum มันปรับได้กว้างแล้วก็ที่สำคัญคือเวลามาแก๊กหน้าอย่างเงี้ยเวลาเล่นพวกบูอะไรพวกเนี้ย มันค่อนข้างจะแบบว่าออกแนว Fender อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยผมค่อนข้างจะชอบและที่สำคัญคือมันเป็นตัวสีขาวนะครับแล้วก็คอขาว นะครับแล้วก็ตา Fender อย่างเงี้ยคือ Fender Japan ของจริงนะครับไม่ต้องห่วงนี่อย่างเงี้ยนะคือโอ้โหเรียกว่า คือใครที่มองแบบว่าเอ้ยตัวเองเหมือนจะพิเศษหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ใช่อยู่นะบางคนนะถึงขนาดเอาไปแปะคอดาวอะไรเงี้ยไป เสริมนะได้เลยก็ได้ก็ได้นะผมว่าก็หล่อเลยอ่ะเนี่ยดูดิเห็นปะ เนี่ยคือมันหล่อเลยอะนะครับอันนี้ผมขัดเรียบร้อยแล้วนะครับใช้ผ้าใช้น้ำยาเขาเรียกว่าสปาอ่าสปาเรียบร้อยแล้วแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยใครได้ของผมไปเนี่ยคือว่าเป็นมือสองที่สภาพดีที่เรียกว่าจะใช้คำว่าบูรณาการมันก็จะเกินไปไม่เก่าขนาดนั้นนะครับใช้ว่า set up แล้วก็สปาดีกว่าอ่านะครับ set up แล้วก็สปาให้กับทุกท่านเรียบร้อยแล้วมันเล่นง่ายมากนะดูดูคุณ คุณดูผมปั่นได้สบาย นะ ฟังเสียงฟังเสียง เห็นไหมเสียงยังเป็นเนื้อเดียวกันอยู่เลยขนาดโยกขึ้นโยกลงเห็นไหมครับนี่นะครับนี่คือการ setup ของ JUMBOH GUITAR FIRE แล้วที่สำคัญคือ G Gold Top มันไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน มันอยู่ในกีตาร์รายระดับ High End คุณไปดูเรื่อยเลยพวก Suhr Tom Edison นะครับต่างๆ จะมีอยู่ สอง ยี่ห้อก็คือยี่ห้อ Floyd Rose กับยี่ห้อ G Gold Top คุณไปดูได้เลยนะครับ เพราะว่าผมมีอ่าพวกกีตาร์ High End เนี่ยผ่านมือมาเยอะนะครับแล้วพวก Suhr พวกทอมอะไรพวกนี้นะครับ จะมีตัวนี้เลยคำว่า G Gold Top คุณไปดูได้เลยนะครับ แน่นอนครับผมนะ มันจะเป็นแบบว่าเนี่ยหย่องประมาณอย่างนี้เลยเนี่ย แบบนี้เลยนี่คือว่าของจริงนะครับ แล้วที่สำคัญผมบอกว่า โคตรคุ้มอ่ะ <laughs> จริงๆคือราคาที่บอกว่าโคตรคุ้มจริงๆนะครับนะอ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ รีวิวกันแบบว่าพอพอหายอยากกันไปนะครับ เพราะว่ามันดีจริงๆ ตัวนี้ใครได้ไปก็ถือว่าคุ้มอ่ะจริงๆคุ้มเลยราคานี้ก็ โอเคเลยนะครับอ่ะโอเค setup โดย JUMBOH GUITAR FIRE เล่นง่ายแน่นอนนะ ที่สำคัญคือ fret เนี่ย เป็นเขาเรียกว่าอ่าจัมโบ้เลยนะครับ fret จัมโบ้เลยล่ะนะครับนะไม่ธรรมดานะครับคือเล่นง่ายสายปั่น สายบูนะครับสายเขาเรียกว่าลูกใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะ fret ใหญ่ๆลูกใหญ่ๆอะไรเงี้ยได้สบายเลยนะครับหายห่วงนะครับอ่ะโอเค จัดไปเนาะกับการรีวิวอ่าเจ้า Fender Japan ตัวนี้แล้วกันนะครับผมนะใครที่สนใจก็ทักแชทได้เลยแล้วกันนะครับอ่ะโอเค จัดไปครับ